ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะแบบมาดูหวานเออ
หวานแรงแฟนบ่าวสาวเหรอคะ
โอ๊ย ไม่หรอกค่ะ ต้องยกให้บ่าวสาวค่ะแมตช์นี้เขาหวานมากนะ งานน่ารักมาก ๆ แล้วก็อบอุ่นมาก ๆ คือเหมือนมีแต่คนในครอบครัวของพี่หมากพี่คิมอะค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เป็นเกียรติมากที่ได้ ได้ ได้ไปร่วมงานด้วย ก็ดีใจค่ะ เห็นพี่ ๆ เขาแบบมีความสุขมาก ก็แบบปลื้มปริ่มตามไปเหมือนกัน
ร้องไห้เลยไหมคะเห็น
แอบน้ำตาซึมตามเหมือนกันค่ะ คือแบบตอนที่เขาพูดเรื่องเหมือนแลกเปลี่ยน vow กัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบน่ารักมาก ๆ เลย แล้วก็ยินดีกับพี่ ๆ ทั้งสองท่านมาก ๆเลยค่ะ
พอเห็นเขาแต่งแล้วเรามี moment ว่าเฮ้ยอยากจะแต่งงานฉันจะเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย ไม่ค่ะ ก็ โอ้โฮ ไม่ ไม่ ไม่ได้คิดเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ทำงานก่อนค่ะ ช่วงนี้ละคร เจ็ด วันเลย ก็ยุ่ง ๆ ตลอดใช่
มันไม่เห็นภาพมันไม่เห็นภาพเลยเหรอพายว่าแบบว่า
ยังยังไม่เห็นภาพ
ใส่ชุดเจ้าสาวอะไรเงี้ย
โอ้ ยัง ยังไม่เห็นหรอกค่ะ <laughs>
พอพอความเป็นผู้หญิงเองความเป็นเจ้าสาวเองมันมันมันดูมันดูไกลหรือมันดูแบบฝันยังไงบ้าง
ก็จริง ๆ ก็น่าจะเป็นความฝันของเด็กผู้หญิงทุกคนนะคะว่า เออ อยากใส่ชุดเจ้าสาว อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ก็ยัง ยังไม่ได้คิดค่ะ <chuckles>
มีแบบว่าพอมองบ่าวสาวแล้วหันมามอง
อ่า
พี่เจมส์ไหม
คนข้างๆอ่
เจมไหมว่าแบบ
หันมามองคนข้าง
าเจมส์
ๆ ก็คือหูเหอแดงทั้งคู่ แบบไปทั้งข้างเลยค่ะ เพราะว่าแบบโดนแดดเยอะ
อ่
เราก็เลย
<chuckles>
า
โซฟไปอย่างที่ผู้จัดการโพสต์
อ่า
เล่า moment รูปนั้นหน่อย
<chuckles>
เออ
นั่งบังแดดให้น่ารักมาก
อ๋อก็ คือบังเอิญว่าแดดมันแรงมากค่ะ แล้วตอนนั้นเหมือนกำลังรอบ่าวสาวออกมาอยู่ แล้วก็ ก็เลยเหมือนแบบว่าแดดร้อนจังเลย แล้วเขาก็ใจดีตามสไตล์เขาแหละ เขาก็คอยเหมือนมาแบบ น ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวบังให้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ น่ารัก
คือร่มไม่ต้องพี่เจมส์ทำ
ก็ต้องขอบคุณเขาค่ะ เพราะว่าหลังจากตอนนั้น ก็คือแบบแก้มนี่แดงไปหมดเลย หูก็แดงไม่ค่ะ
หมายถึงเขิน
โดน
ร้อน
ปกติเขาดูแล take care ดีแบบนี้ไหมคะ
ปกติดูแล เทกแคร์ แบบนี้อยู่แล้วค่ะ อย่างแบบ อย่างที่ทุกคนรู้ คือเขาก็แบบเป็นคนน่ารัก เป็นคนอบอุ่นแบบนี้อยู่แล้ว แล้วเขาก็แบบพอมาในสถานะอีกแบบหนึ่ง เขาก็เหมือนดูแลเราอย่างพิเศษมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นความน่ารักของเขา
หลายคนแบบเห็นความคลั่งรักของเขาเพิ่มมากขึ้นเรื่อย
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงโชคดีไหมคะที่เหมือนแบบพี่เจมส์ดูแลดีขนาด
อ๋อ อุ๊ย โช โชคดีค่ะ คือ คือพี่เขาเป็นคนน่ารักมาก ๆ อะค่ะ ก็ใครที่อยู่ด้วยก็มีความสุข แล้วก็เป็นคนโชคดี
ๆวันนั้นตอนที่ผู้จัดการลงรูปไปมี feedback มาถึงเรายังไงบ้างคนแซวยังไงบ้าง
มี คือพอมีเพื่อน ๆ ทักมาแซว แล้วก็เหมือนพอกลับมาทำงานอะค่ะ กลับมาที่กองถ่าย ก็คือทุกคนก็แซวเรื่องรูปนี้หมดเลย ก็ทำหน้าไม่ค่อยถูกเท่าไรค่ะ
อ่าถ้าหลังจากนี้ต้องถูกแซวบ่อยๆนะคะแบบเรื่องแบบความรักอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเป็นแบบนั้น
อ่า
ชินยังชินยัง
ไม่ค่อยอะ เออ แบบไม่รู้จะตอบยังไง ไม่รู้จะทำหน้ายังไงดี ก็เขิน
แล้วได้คุยกับพี่เจมส์ไหมคะพอแบบมีคนแซวเยอะๆเรื่องนี้
ๆ คุยค่ะ เขา เขาก็บอกว่า เออ วันนี้มีคนแซวอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ขำ ๆ ยิ้ม ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าทุกครั้งที่โดนแซวก็คือยังเขินตลอด
หนูยังเขินอยู่นะคะ มัน มันไม่ชินอะค่ะ เหมือนแบบว่าคนคนมาเหมือนแบบ
เออ
เฮ้ย เห็นนะว่าอย่างงั้นอย่างงี้ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ อุ๊ย ไม่รู้จะตอบยังไง ได้แต่แบบว่ายิ้ม ๆ แล้วก็ <chuckles>
หรือว่าหรือว่าต้องเบาๆ moment ลงหรือเปล่าคะ
อันนี้ โอ้โฮ ต้อง ต้องไปบอกเขา
เอ้ย
แล้วเราชอบไหมคะเวลาเขาหวานแบบแสดงความรักกับ
ทำไมคะ
ก็มันมันก็เป็นการแสดงความรักก็เป็นเรื่องที่แบบดีอยู่แล้วค่ะเราก็รู้สึกแบบขอบคุณเขาที่แบบว่ามีความรู้สึกดีๆให้กับเรา
คิดไหมคะว่าเขาจะเป็นผู้ชายแบบอบอุ่นคลั่งรักอะไรขนาดนี้
โอ้ จริงๆเขาเป็นคนแบบอบอุ่นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่ไม่เคยได้เห็นเขาในมุมอีกมุมหนึ่งเท่านั้นแหละพอได้เห็นก็รู้สึกว่าเออก็ก็สมแล้วที่ทุกคนรักเขาแล้วก็ทุกคนก็มองว่าเขาเป็นคนแบบใจดีอบอุ่นแบบนี้
แสดงว่าเราก็รักที่เขาเป็นแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
อะไรนะคะ
แสดงว่าเราก็รักที่เขาเป็นแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมคลั่งรัก
อ๋อเขาน่ารักค่ะน่ารัก
อะไรแบบนี้
อ่า
แล้วเราคลั่งรักเขาด้วยไหม
ก็ก็มี
เอออ่ะแล้วแล้วนอกจาก moment นั้นแล้วมันมี moment อื่นๆที่เราอาจจะไม่ได้เห็นหรือเปล่าแบบเขาทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือมันก็เป็นเรื่องแบบว่าที่เขาทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าช่วยถือของเหมือนพาเราไปกินข้าวคอยดูแลแบบทุกอย่างว่ากินข้าวหรือยังเดินเหนื่อยไหมเพราะว่ามันต้องเดินเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะคอยดูว่าเราโอเคหรือเปล่า
อย่างทริปนี้พี่เขา support เราทั้งหมดเลย
อ๋อไม่ไม่ไม่แต่คือคือหมายถึงว่าเขาเขาก็เขาก็คอยดูแลเรา
ชาวเน็ตบอกว่าแบบอยากเป็นพายรินรดาสักครั้งในชีวิต
อ๋อค่ะ
ขอเป็นได้ไหม
นะ
ได้ค่ะได้เลย
ยังไม่ได้
มาเลยค่ะ
รู้ไหมตัวพายเองคลั่งรักขนาดไหน
เออพายก็ไม่รู้สิคะว่าจะพูดยังไงแต่ว่าทุกวันนี้เราก็เหมือน appreciate ในความดีของเขาในความรักที่เขามีให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นความรู้สึกดีๆที่เราก็เหมือนมีให้กลับให้เขาไปเหมือนกัน
การมีเขาเข้ามามันมาช่วยเติมเต็มเรายังไงบ้างอะ
เออมันก็เหมือนมีเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งที่ทำให้เราได้แชร์ความรู้สึกในแต่ละวันเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็เป็นคนที่แบบเออเราก็รู้สึกว่าอุ่นใจแล้วก็ไว้ใจที่จะเหมือนพูดกับเขาได้ทุกๆเรื่องเลยก็อาจจะมาเติมเต็มในในในแง่มุมนั้นใช่ค่ะ
เหมือนเหมือนยิ่งรู้จักความรักมันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะที่เน้นของ
ใช่ค่ะเขาเขาก็น่ารักของเขา
เหมือนเขาไม่ไม่ได้หมดโปรเลยด้วย
อ่า
ใช่เขาหนูว่าเขาคือ
ร้องเพลงอ่าอ่าต่อต่อเหมือนเขาแบบไม่มีหมดโปรเลย
ไม่คือคือ คือด้วยความที่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคือเรารู้จักกันมาตั้งแต่เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันใช่ไหมคะเขาก็เป็นแบบนี้มาแบบตลอดอยู่แล้วค่ะมันก็เลยเหมือนไม่ได้มีการถึงแม้ว่าจะขยับสถานะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มันไม่ได้ต้องเปลี่ยนเพิ่มอะไรค่ะมันคือมันเป็นของมันแบบนี้มาเรื่อยๆมันก็แบบดีมาตลอด
แสดง คือตอนที่เป็นเพื่อนพี่น้องกันเขาก็ดูแล take care เราเหมือนที่เป็นทุกวันนี้
ใช่ค่ะแต่อาจจะพิเศษขึ้นมาเมื่อเมื่อสถานะมันมันเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะอืม
พาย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 เรียกแฟนกับพี่เจมส์ได้เลยใช้คำนี้เลยไหมครับ
เออเรียกอะไร
โอ้
อ่า
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อ่ะ
อืมเขินเหมือนกันนะคะ
ก็เป็นแฟนคนแรกๆของ
เป็นแฟนคนแรกของจริงใช่
ใช่ไหม อ๋อ
อ๋อ
ได้หมด
เดี๋ยวรอถามพี่เจมส์แล้วกันค่ะ
คือคือคนอาจจะมองเจมแบบ
เขาต้องภูมิใจนะ
<laughs> เอ
อาจจะมองเจมในลุคแบบคุณชายอะไรอย่างนี้แบบว่าดูเนี้ยบเนี้ยบอย่างอย่างอย่างเวลาที่เขาวางตัวกับเราเขาเป็นยังไงบ้างอ่ะ
อ ใช ค่ะ จริงๆเขามีมุมตลกมีมุมโก๊ะๆมีมุมที่ไม่ได้แต่คือคือเขาอะเป็นคนที่
มุ้งมิ้งไหม
เขาเรียกว่าอะไรอะคือเป็นคนเรียบร้อยอยู่แล้วค่ะแต่อาจจะมีอีกมุมหนึ่งที่แบบเฮ้ยเขามีความโก๊ะหลุดออกมาเหมือนกันน่ะซึ่งหนูรู้สึกว่าเป็นมุมมองที่แบบน่ารักมากๆเลย
คือเพิ่งได้เห็นตอนที่เป็นแฟนกัน
ใช่ๆคือจริงๆก็เห็นมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะเพราะว่าพอสนิทกันเขาก็เหมือนอาจจะสบายใจที่ได้อยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแบบว่าเออมีความน่ารักมีความแบบตลก อะไรอย่างเงี้ยบ้างอืมค่อนข้าง
มีเสียงหวานอ้อนใส่เราไหมคะเสียงอ้อนแฟน
มีมีเขาเขาเป็นคนที่ขี้อ้อนเหมือนกัน
อย่างอย่างเช่นอย่างเช่นต้องต้องมีอย่างเช่นค่ะ
อุ๊ยไปถามพี่เจมส์ดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่เจมส์ลงมาแล้ว
เขินไม่ไหวแล้วเนี่ย
มีอะไรต้องปรับมีอะไรต้องปรับต้องจูนกันบ้างไหมคะ
เออจริงคืออย่างที่อย่างที่บอกไปว่าคือรู้จักกันมานานอะค่ะมันก็เลยเหมือนได้รู้จักกัน ในฐานะพี่น้องที่เห็นกันในแบบทุกๆมุมแล้วทีเนี้ยพอมันขยับความสัมพันธ์มันก็เลยเหมือนรู้สึกว่าไม่ต้องมีอะไรที่ปรับเยอะอะค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เข้าหากันด้วยความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยจะจีบนะอยากให้อีกคนหนึ่งประทับใจนะแต่มันมาด้วยความรู้สึกของความเป็นพี่น้องที่มันมันมันสบายๆมากๆเลยอะคือมันก็เลยเหมือนเป็นธรรมชาติมากๆใช่
ความรักปังจนแบบมีงานคู่มาเลยพรีเซนเตอร์เข้าแล้ว
อ๋อใช่ค่ะฝากด้วยนะคะดีใจมากเลยใช
ถือ่ว่าเสริมกันมากๆเลยเหมือนกันนะครับ
ก็ก็ดีค่ะคือพี่เขาก็เอ่อนำเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเป็นสิ่งดีๆในในชีวิตของเรา
ยังยังมีอีกหลายงานไหม
ตอนนี้มีกี่ตัว
มีอีกหลายงานไหมคะจริงๆ
ก็ หวังว่าค่ะหวังว่าต้องรอดูในอนาคตค่ะ
แสดงว่าน่าจะมีมาอีกเรื่อยๆใช่ไหมคะงานคู่
ก็ ยินดีค่ะหวังว่าจะมี <chuckles>